สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ และ FC ท่านใหม่ๆ ทุกท่านเลยนะครับ EP นี้เป็น EP แบ่งปันพระบ้าน EP ที่ 125 นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับพี่นะครับ เย็นนี้นะครับก็แบ่งปันกันเช่นเคยครับพี่นะ รายการละ 400 บาทนะครับ สนใจรายการไหนก็โทรมาปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มองค์แรกนะครับ องค์แรกนะครับ องค์แรก เดี๋ยวดูองค์นี้เลยนะครับ องค์นี้เลยครับ เอานี้เป็นหลวงปู่บุญนะครับ หลวงปู่บุญเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ เนื้อผงยาจินดามณีนะพี่นะ หลวงปู่บุญครับ องค์นี้ครับ รายการแรกครับพี่ นี่ครับ สวยๆ เลยนะพี่ๆ นะ สวยๆ เลยนะพี่นะ ดูครับ รายการแรกครับ เนื้อผงยาจินดามณีนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นะครับ มีรอยจารด้านหลังนะครับ เป็นยันนะ เป็นยันจารด้านหลังนะครับ ยันใหญ่เลยตัวนี้นะครับ เนื้อผงยานะครับ เนื้อผงยาจินดามณีนะครับ รายการแรกครับพี่ครับ ดูง่ายๆ แบบนี้นะ เอาไป 400 ครับพี่นะครับ ต่อมารายการที่สอง รายการที่สองเป็นพระ เขาเรียกว่าพระเม็ดขนุนนะครับ กุกำแพงเพชรนะครับนะ เม็ดขนุนนะครับ พี่ดูนะครับ แร่ว่านดอกมะขามนี่ โอ้โห ขึ้นเยอะเลยครับพี่นะครับนะ นี่ครับ นี่ ว่านดอกมะขามพี่ ว่านดอกมะขาม หรือบางคนเรียกแร่ดอกมะขามนะพี่นะ สวยๆ นะครับ สวยๆ แบบนี้เลยพี่ๆ นะครับ สวยๆ แบบนี้เลยพี่นะ ดูครับ ว่านดอกมะขามเต็มเลยพี่ๆ นะ เป็นเม็ดๆ เลยพี่นะ เนี่ย ปานแดงๆ เม็ดแดงๆ นะพี่นะ เขาเรียกว่าว่านดอกมะขามหรือแร่ดอกมะขามนะครับ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปางลีลาเม็ดขนุนกำแพงเพชร ดูง่ายๆ นะครับ องค์นี้ครับ เบอร์ 2 ครับ 400 บาทครับพี่ ต่อมาเบอร์ 3 ครับ เป็นอันนี้เป็นของกรมหลวงชุมพรนะครับ กรมหลวงชุมพร พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักนะฮะ ปิดตาเนื้อผงคลุกรัก กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์นะครับ ปลุกเสกสองท่านนะครับ ก็คือว่ามีหลวงปู่สุขปลุกเสกด้วยนะครับ หลวงปู่สุขเนี่ยท่านเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรนะครับนะ รายการที่ 3 นะครับ ต่อมารายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 เป็นจันลอยบางขุนพรหมนะครับ พระจันลอยบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ เป็นจันลอยบางขุนพรหมนะพี่นะ นี่ครับ ดูง่ายๆ เลยนะครับ เก่าๆ บ้านๆ เลยพี่ๆ นะครับ มีคราบกุคราบไขนะครับ นี่นะฮะ พระจันลอยเนี่ยสร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยนะครับ ตามประวัติเนี่ยนะครับ 100 องค์พระสมเด็จเนี่ยนะครับ จะมีจารลอยหนึ่งองค์เพื่อไว้นับนะครับ ว่าครบ 84,000 องค์หรือเปล่านะครับนะ จะได้ครบ 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับ นะ จะเห็นว่าจะมีเม็ดมวลสารจากซุ้มกอ แล้วก็พวกอิฐมวลสารต่างๆนะครับ ของทางสมเด็จโตท่านใส่มานะครับ เนี่ยครับ ซุ้มกอ อันนี้เขาเรียกว่าจารลอยบางขุนพรหมนะ รายการที่ 4 ต่อมารายการที่ 5 พี่ รายการที่ 5 เป็นพิมพ์คะแนนบางขุนพรหมนะ มีสามองค์นะครับ มีสามองค์ เดี๋ยวไล่ทีละองค์นะ เบอร์ 5 เป็นบางขุนพรหมพิมพ์คะแนนนะครับ หายากมากนะครับพี่นะ ปีหนึ่งนี่โอ้โหแทบไม่เจอเลยนะพี่นะ บอกเลยครับ นะ ปีหนึ่งแทบไม่เจอ มีตายางนะ มีตายางด้วยนะครับนะ นี่ครับ พิมพ์คะแนนบางขุนพรหมพี่นะครับนะ องค์แรกครับพี่ครับ นะ องค์ที่ 1 นะครับ องค์นี้นะครับนะ ผมเรียงไว้นี่นะ เดี๋ยวสับสน ต่อมาองค์ที่ 2 นะครับ นี่องค์ที่ 2 นี่ครับ องค์ที่ 2 นะครับนะ นี่ครับ องค์ที่ 2 นะครับ บางขุนพรหมพิมพ์คะแนน นี่ครับ พิมพ์คะแนนนะ นี่องค์ที่ 2 นะครับ ต่อมาองค์ที่ 3 นะครับ นี่ครับ องค์ที่ 3 นะครับ นี่ครับ มีคราบกรุเลยนะครับนะ มีคราบกรุเลยนะครับ องค์ที่ 3 นะครับ นี่องค์ที่ 3 นะครับ องค์ละ 400 นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ ต่อมาเบอร์ที่ 6 นะครับ เบอร์ที่ 6 นี่เป็นพระคงนะครับ เขาเรียกว่าพระคง นี่ครับ หลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ หลวงปู่โต๊ะพิมพ์พระคงนะครับนะ นะครับ หลวงปู่โต๊ะพิมพ์พระคงปี 2463 ดูง่ายๆเลย แช่น้ำมนต์นะพี่นะ พระรุ่นนี้แช่น้ำมนต์นะครับ เห็นไหม มีคราบน้ำมนต์ขึ้นเลยนะครับนะ นี่ครับ พระอายุเป็น 100 ปีครับพี่นะ พระอายุเป็น 100 ปีครับ เห็นไหม เนื้อหนึบนุ่มนะครับนะ มี เขาเรียกว่าแช่น้ำมนต์นะครับนะ แช่น้ำมนต์นะ รุ่นนี้แช่น้ำมนต์นะครับ แช่น้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะ ปี 2463 นะครับนะ เบอร์ 6 ต่อมาเบอร์ 7 นะครับ เบอร์ 7 องค์นี้ครับ โอ้โห ดูง่ายๆเลยองค์นี้นะ นี่ครับ ดูง่ายเลยครับ องค์นี้มีคราบไข่ขึ้นเลยนะ มีคราบไข่ มี เขาเรียกว่าคราบไข่ยุงอะนะครับ ไข่ยุงนะ คราบไข่ยุงเนี่ยครับ เป็นฟองๆนะครับ อันนี้ครับเป็นพระปิดตากุวัดอัมพวานะครับนะ กุวัดอัมพวา หลวงปู่ไข่ปลุกเสกนะพี่นะ หลวงปู่ไข่ปลุกเสก หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนปลุกเสกนะครับ นี่ พระปิดตากุวัดอัมพวาครับพี่ นี่ครับ ดูครับ ภาพรวมสวยๆนะ เป็นพระกดมือโบราณเลยนะครับ คราบไข่ยุงเต็มเลยครับนะ คราบขี้ยุงครับ นี่ครับอ่ะโอเคครับเบอร์7นะครับต่อมาเบอร์8นะครับเบอร์8เป็นพระองค์นี้แช่น้ำมนต์นะครับนะแช่น้ำมนต์พระสมเด็จพญาหงส์ทองหลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับนะวัดบ้านจานนะครับ อันนี้แช่น้ำมนต์นะพี่นะเป็นพระสมเด็จพญาหงส์ทองนะครับพี่ นะครับสวยๆเลยนะพี่นะแช่น้ำมนต์นะครับ รุ่นนี้แช่น้ำมนต์นะครับนะวัดบ้านจานนะครับ ไตรมาสปี43จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่ นี่ครับอายุ106ปีนะ1บ่มี2หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานแช่น้ำมนต์นะครับ ต่อมาเบอร์9นะครับเบอร์9เป็น พระรอดพิมพ์ใหญ่ครับนี่พระรอดพิมพ์ใหญ่ครับพี่ พิมพ์ใหญ่นะองค์นี้พิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่ครับเส้นน้ำตกคมๆเลย พระรอดพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อนี่โอ้โหเนื้อจัดจ้านนะพี่นะ นะครับพระรอดนี่มีหลายองค์นะวันนี้ อันนี้องค์ถือว่าเป็นองค์เบอร์9นะองค์แรกนะ ต่อมาองค์ที่2เดี๋ยวผมจะไล่พระรอดอย่างเดียวเลยนะ เบอร์2นะครับอันนี้เบอร์2นะ พระรอดองค์ที่2นะครับนะอันนี้นะครับ นี่ครับพระรอดเบอร์2นะครับพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะ นี่ครับมีคราบกุคราบไขมีรอยปีกปิ้นแบบนี้นะครับ มีมวลสารเยอะนะครับนะมีดูนะครับ อันนี้เบอร์2นะครับนะเบอร์2เหมาได้นะครับมีหลายองค์นะอันนี้เบอร์3นะครับเบอร์3ดูนะครับ อันนี้พิมพ์เล็กเหมือนกันพี่อันนี้มีเส้นน้ำตกด้วยนะครับ นี่เบอร์3นะครับนะมีขอบปลิ้นเหมือนกันเลย นะครับนี่เบอร์3นะครับ นี่ครับดูดีนะครับ เบอร์3นะครับองค์นี้เบอร์3นะครับ ต่อมาเบอร์4นะครับ นี่เบอร์4นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเบอร์4นะครับพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กนะผมบอกก่อนนะพิมพ์เล็กนะ เบอร์4นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเก่าๆบ้านๆพี่ๆครับนะเก่าๆบ้านๆครับพี่ นะนี่เขียนว่าวัดมหาวันนะนี่ครับ นี่ครับเบอร์ที่4ต่อมาเบอร์ที่5พิมพ์เล็กครับอันนี้บางๆเลย บางๆเลยนะองค์นี้นะนี่มีคราบกุนะครับ องค์ที่5นะครับนะองค์ที่5นะครับ นี่องค์ที่5นะครับนะ นี่ครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่6นะครับองค์ที่6นะครับนะ นี่ครับองค์ที่6นะครับ พิมพ์เล็กนะพี่นะพิมพ์เล็ก นี่ครับพระรอดนะครับนะพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับองค์ที่6นะครับ ต่อมาองค์ที่7นะครับองค์ที่7ตรงนี้นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับพิมพ์เล็กองค์ที่ 7นะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆครับพระบ้านๆเลยพี่นะ นะครับ ต่อมาองค์ที่ 8นะครับ องค์ที่ 8นี่ องค์ที่ 8นะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูดีๆนะครับ องค์ที่ 8นะครับนะ ต่อมาองค์ที่ 9นะครับ พิมพ์เล็กหมดเลยนะพี่นะตั้งแต่เบอร์ 2มาถึงเบอร์ 9นะครับนี่ ครับเส้นคมๆเลยเส้นในฐานเนี่ย นะครับเบอร์ 9นะครับพี่นะ นะครับเหมาได้เลยนะครับพี่นะ ต่อมาครับเบอร์ที่ หมายเลข 10นะครับอันนี้หมายเลข 10แล้วนะเริ่มต้นใหม่หมายเลข 10นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อผงคุกรักแล้วก็จุ่มรักปิดทองอีกทีหนึ่ง นะพี่ๆนะ ในท้องนี่เหมือนจะเป็นตะกรุดทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะ กล้องเล็กส่องให้ดูอีกทีดิ ในท้องเหมือนจะเป็นแผ่นตะกรุดหรือเปล่านะพี่นะเนี่ยในท้องในสะดือเนี่ยนะ นะครับเป็นแผ่นตะกรุดทองนะครับนะ นี่ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับองค์นี้นะรักเก่า100 ปีเลยเอาใช่ด้วยตะกรุดทองจริงครับนี่ด้านล่างก็ตะกรุดนะครับนี่ เอาครับแบ่งปันกันไปพี่ครับองค์ละ400พี่พระดูง่ายๆเลยยามเย็น ต่อมาเบอร์ 11ครับบางขุนพรหมพิมพ์สามเหลี่ยมกุเจดีเล็กครับพี่ นะพี่นะกุเจดีเล็กครับดูง่ายๆเลยครับกุคาบไข ครับความเก่าคาบความชื้นดูแบบนี้เลยนะ นี่ครับกุเจดีเล็กครับพี่กุเจดีเล็กนะบางขุนพรหม ใครไวใครได้ครับปิดก่อนได้ก่อนครับพี่นะ นะครับใครโทรมาปิดก่อนได้ก่อนเลยนะต่อมาเบอร์ 12ครับหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านปี 97นะครับดูง่ายๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ นี่ครับ คราบลาขึ้นเลยนะ คราบลาว่านนะครับนะ นี่ครับ แร่นะครับ นี่ครับเขาเรียกแร่เหล็กน้ำพีนะพี่นะพวกนี้แร่เหล็กน้ำพีนะครับ แร่เหล็กน้ำพีแร่เหล็กไหลพวกนี้นะครับนะ ทางใต้นะพี่นะพวกพระพวกนี้คือเขาเรียกว่าแร่พวกนี้อยู่ในถ้ำนะพี่นะเนี่ย นะครับ หลวงปู่ทิมนะหลวงปู่ทิมเสกปี 97นะครับ ต่อมาเบอร์ที่ 13นะครับ เบอร์ที่ 13เป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยครับรุ่นแรกเลยนะพี่นะเนื้อดินนะพี่นะ ดูครับโอ้โหเส้นรัศมีนี่คมกิ๊บเลยครับพี่นะ นี่คมมากเลยพี่นะโอ้โหสวยจัดเลยพี่ครับ เดิมๆบ้านๆฝุ่นๆหิ่งๆเลยพี่นะฝุ่นๆหิ่งๆเลยนะ นี่ครับใครได้ไปโชคดีมากเลยนะครับ ถือว่าแบ่งปัน FC นะครับ ใครปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะมีองค์เดียวด้วยนะครับนะแล้วก็โอ้โห เหมือนเมื่อปีนี้เพิ่งจะเจอองค์แรกนะเนี่ยพี่ เนี่ย8 เดือนแล้วเนี่ยเพิ่งจะเจอองค์แรกเนี่ยครับ เนี่ยครับเพิ่งจะเจอองค์แรกนะครับ ที่แบบดูง่ายชัดเจนแบบนี้นะครับ เนี่ยดูง่ายมากเลยครับเนี่ย ต่อมาเบอร์14นะครับ เบอร์14เป็นหลวงพ่อปานกุคูสลอดนะพี่นะ นี่กุคูสลอดครับ มีคราบปุคราบไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ดูง่ายๆเลยพี่นะไม่ต้องวัดดวงนะครับนะบอกเลยว่าไม่มีวัดดวงนะครับ นี่คราบกุคราบไข่ครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคกุคูสลอดครับพี่ นะครับเบอร์14ต่อมาเบอร์15ครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพิมพ์รัศมีนะครับ นี่ครับดูง่ายๆครับไม่มีวัดดวงนะครับ นี่ครับดูง่ายครับอันไหนดูง่ายบอกดูง่ายเลยนะครับนะชัดเจนครับ นี่ดูง่ายๆครับนะใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับบ้านๆเดิมๆนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่นี่ ต่อมาเบอร์16ครับพี่นี่หลวง ซุ้มกอพี่ดูซุ้มกอ นี่ครับแร่ดอกว่านนะครับดูครับโอ้โหสภาพสึกๆหน่อย แต่ชัดเจนนะพี่นะได้ของดีอะนะครับนะของดีชัดเจน ไม่ต้องหมุนเสาเลยแบบนี้ครับดูง่ายๆนะพี่นะนี่ดูง่ายๆเลยเบอร์16ต่อมาเบอร์17ครับพระปิดตากุวัดบันไดจังหวัดอยุธยานะครับนี่เป็นพระกุอยุธยานะครับพี่ พระปิดตากุวัดบันไดถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นพิมพ์เม็ดตะบกนะพี่นะ พิมพ์เม็ดตะบกนะครับเนื้อผงคุกลัก นะครับสมัยอยุธยาเลยนะพี่สมัยอยุธยาเลย นะครับคนสมัยก่อนเขาชอบเล่นเป็นพระปิดตา เขาชอบเปลี่ยนวัดอ่ะชอบยัดอ่ะนะครับเขาเรียกชอบยัด นะครับยัดขายที่วัด คลองตะเคียนนะ คนชอบไปยัดขายเป็นวัดคลองตะเคียนนะครับนะที่จริงเป็นวัดบันไดนะกุวัดบันไดอยุธยา นะครับ ต่อมาเบอร์18ครับองค์นี้เป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะ นี่ครับดูครับแร่ดอกว่านครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ๆนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ๆครับใครสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะพี่นะ ใครปิดก่อนได้ก่อนครับพี่นะครับ นี่ครับเดิมๆสวยๆครับพี่ดูครับนี่หลังกาบหมากด้วย นะครับเบอร์18ต่อมาเบอร์19พี่ นี่ครับอายุหลายร้อยปีนะเนี่ยพระแบบนี้อายุหลายร้อยปีนะครับนี่ จังหวัดมหาสารคามนะเขาเรียกว่ากุนาดูนนะพี่นะนี่กุนาดูนนะครับ นี่ครับบางคนเรียกพระแผงพระตัดนะครับนะนี่กุนาดูนนะพี่นะ นี่ครับใช้ตอกปาดนะครับคนสมัยก่อนเห็นไหมนี่เห็นไหม รอยใช้ยาตอกปาดนะครับเห็นไหม เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับกุนาดูนนะครับเป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินแล้วก็ เอามาเผานะครับจะมีอันไหนที่อยู่ใกล้ไฟก็จะดำอันไหนอยู่ห่างไฟก็จะ เป็นสีดินนะครับนะเขาเรียกพระกุนาดูนคนโบราณเนี่ยเขาเรียกพระแผงนะครับ ต่อมาครับเบอร์ 20พี่ เบอร์ 20นี่เป็นขุน เขาเรียกว่า ลืมไปละ ชินราชหรือขุนแผนเนี่ยนะพี่นะ แต่ว่าเป็นของหลวงพ่อโหน่ง วัดคลองบาดันนะครับ หลวงพ่อโหน่งนะครับ ดูง่ายเลยนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้ไม่มีสับสนนะครับ ไม่สับสนวุ่นวายครับแบบนี้นะครับ หลวงพ่อโหน่งนะพี่นะ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองบาดันนะครับ มีรอยจานเดิมๆครับนี่รอยจานเดิมๆบ้านๆเลยนะ รอยจานเนื้อดินเดิมๆเลยครับนี่นะ รอยเขียนรอยจานนะครับ นี่หลวงพ่อโหน่งนะ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองบาดันนะครับต่อมาเบอร์ 21นะครับ นี่เขาเรียกว่าพระลือโขงนะครับ พระลือโขงสกุลลำพูนนะพี่นะ เป็นพระลำพูนนะครับ พระเนี่ยนะครับ กุเดียวกับพวกพระรอด พระเปอร์พระคงนะครับ เนี่ยพระเดียวกันเลย พระสกุลเดียวกัน พระสร้างมาพร้อมๆกันเลยนะครับอันนี้อาจจะมีเขาเรียกว่ารอยลั่นนะ รอยลั่น นี่เป็นรอยลั่น ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะ ดูเลยครับ ไม่มีการซ่อมกันอ้าวโหเดี๋ยวดูดีลั่นเฉยๆพี่ลั่นเฉยๆรอยลั่นนะรอยลั่นนะครับ พระแบบนี้อายุโอ้โหเขาว่าเป็น 1,400 ปีอะนะพี่นะ ดูครับพระลือโขงเขาเรียกพระลือโขงนะพี่นะ ลองหาข้อมูลดูนะเนี่ยพระลือโขงนะ ดูง่ายๆเลยนะครับ ต่อมาเบอร์ 22ครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระกุนะ พระกุพิษณุโลกเลยนะพี่อันนี้ก็ลั่นนะครับเนี่ยเดี๋ยวนะพระหักหรือเปล่าวะไม่หักพี่ไม่หักนะไม่หักนะลั่นเฉยๆนี่ครับเขาเรียกว่าสิ่งป้อนเหยื่อนะครับ สิ่งป้อนเหยื่อเดี๋ยวดูนะลั่นเฉยๆนะไม่หักนะแค่ลั่นเฉยๆพี่เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นพระเนื้อดินลงรักหรือเปล่าเนี่ยพี่นะครับนี่ครับลองดูนะพี่นะลั่นนิดๆนะครับนะครับ เอาองค์เดียวนะ ผมให้องค์เดียวนะครับ ดูแล้วเหมือนจะลั่นๆยังไงไม่รู้นะเนี่ยเอา 300แล้วกันพี่นะ ใครเอาก็เอานะครับนะต่อมาเบอร์ 23นะครับ อันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่จีน วัดท่าลาดนะครับ พระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับ องค์นี้พิมพ์เสียนแหลมนะครับ พิมพ์เสียนแหลม ฝุ่นๆ หิ้งๆ เลยนะ พระบ้านๆ เลยพี่ คราบฝุ่นคราบหิ้งยังอยู่เลยนะครับนะ เนื้อผงคลุกรักครับ หลวงปู่จีนวัดท่าลาด พิมพ์เศียรแหลม ต่อมาเบอร์ 24 ครับ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับพี่ นี่ครับ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะ นะครับ คนสมัยก่อนเซียนรุ่นเก่าเรียกว่าพระพิมพ์เจ้าเงาะนะพี่นะ เขาเรียกพิมพ์เจ้าเงาะ พิมพ์ใหญ่ นี่ครับ นี่ลายกาบหมากนะ รอยปาด สวยๆ ว่านแร่ดอกอันชัดเจนนะครับ ต่อมาเบอร์ 25 ครับ เบอร์ 25 เป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับ นี่เป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะพี่ นะครับ ดูง่ายครับ พระผงเดิมๆ นะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะพี่นะ แม่ชีบุญเรือนนี่เป็นแม่ชีนะครับ วัดอะไรนะ ลืมชื่อแล้วเนี่ย วัด ลืมชื่อวัดนะพี่นะ แม่ชีบุญเรือน โต่งบุญเติมนะครับ เขาเรียกพิมพ์หน้ายักษ์นะ พิมพ์หน้ายักษ์ เป็นพระพุทโธ ต่อมาครับ อันนี้เป็นพระปิดตาพี่ ดูแล้ว เนื้อเก่ามากเลยนะครับ เนื้อเก่ามากเลยพี่นะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นพวกปิดตาวัดพลับพวกเนี้ยนะ เนี่ย พวกเป็นปิดตาวัดพลับนะมั้งเนี่ย ดูแล้วเนี่ย เนี่ยครับ เนื้อเก่านะครับ แล้วมวลสารนี่เหมือนแบบวัดระฆังเลยอ่ะ เหมือนวัดระฆังมากเลยนะ เนี่ย สูตรเดียวกันเลย วัดระฆังวัดพลับเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับนะ อ่ะ ลองดูครับ ใครชอบองค์นี้นะ ต่อมาครับ เบอร์ 27 พี่ นี่ เบอร์ 27 วัดพลับพิมพ์เล็กครับ นี่ครับ วัดพลับครับ ดูครับ เม็ดดำ เม็ดดำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ วัดพลับนะพี่นะ พิมพ์เล็ก สวยๆ เดิมๆ นะ บ้านๆ เลยพี่นะ นะครับ การันตีบ้านๆ 100% นะครับ ต่อมาเบอร์ 28 นะครับ บิ๊ก 28 นี่เขาเรียกว่า พระอุ้มบาตรใบไผ่ พิมพ์พระอุ้มบาตรใบไผ่ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม รุ่นแรกนะครับ พิมพ์ใบไผ่นะพี่นะ อุ้มบาตร นี่พิมพ์อุ้มบาตรใบไผ่ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะพี่นะ นี่ครับ เดิมๆ สวยๆ บ้านๆ เลยพี่ๆ นะครับ <coughs> นี่ครับ นี่พิมพ์ใบไผ่นะ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มพี่ๆ ครับ นะ ดูง่ายนะครับ ต่อมาเบอร์ 29 ครับพี่ ปิดตาคุกรักเก่า องค์นี้นะครับ ดูครับ มี นี่ครับ พวกมนต์อะไรเขาเรียกอะไรนะ เนี่ย ขี้ยุงด้วยนะพี่เนี่ย มีพวกขี้ยุงไข่ ขี้ยุงด้วยนะ นี่ครับ ปิดตาคุกรักเก่าพี่แบบนี้นะ เก่านะครับนี่เก่าๆเลยนะครับ ดูจากทรงแล้วนะครับ ดูจากทรงแล้วจะเป็นหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง ถ้าไม่ปู่เอี่ยม ถ้าไม่ถึงปู่เอี่ยมก็น่าจะเป็นพวกหลวงปู่กิ่น วัดสะพานสูงนะ ลองดูครับ ต่อมาเบอร์30ครับ องค์นี้เบอร์30ปิดตาองค์นี้ครับ พิมพ์สองหน้านะพี่นะ คุกลักเก่า100 ปีนะพี่นะโอ้โห100 ปีกว่าแบบนี้ครับ เนี่ยครับมียันครับนะหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก นะปิดตาเนื้อผงคุกลักหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับนี่ มีกิ่งนะมีกิ่งด้านในนะอุดกิ่งนะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกพิมพ์สองหน้านะครับ ต่อมาครับเบอร์31เป็นปิดตาสายใต้เขาอ้อนะครับ นี่ครับปิดตาเขาอ้อนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยนะสายคงกระพันชาตรีนะครับ ต้องพระปิดตาเขาอ้อนะ ด้านหลังเป็นยันนะพี่นะเป็นยัน นะครับปิดตาเขาอ้อ นี่ครับสวยๆเลยนะครับต่อมาเบอร์32นะพี่นะ32นี่เป็นพระสามปื้มนะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยม นะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยมเนื้อผงคุกลักครับพี่ เนื้อผงคุกลักครับ เนี่ยครับเนื้อผงคุกลักนะพี่นะ นี่ครับเนื้อผงคุกลักสวยๆหลังยันด้วยครับนะ หาโคตรยากเลยพี่หลังยันเนี่ยนะครับ นี่ครับหลังยันเนี่ยหายากมากเลยนะพระสามปื้มนะครับ ดูง่ายชัดเจนครับ ต่อมาเบอร์33ครับพี่ครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ รุ่นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะพี่นะ นี่ครับ ดูเม็ดมวลสารเป็นเม็ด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 เลยนะผสมมวลสารบางขุนพรหมนะพี่นะรุ่นนี้ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับพี่ครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆครับพี่นะด้านหลังเป็นตาช่างนะครับ นี่ครับแบ่งปันนะครับ ต่อมาเบอร์34นะครับเบอร์34เป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อแฉ่งบางพังนะครับ นี่ นะสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อแฉ่งบางพังครับเดิมๆนะครับเดิมๆบ้านๆครับพี่เดิมๆบ้านๆสวยๆเลย นะครับพระแบบนี้นะครับดูง่ายๆเลยนะ ดูง่ายนะครับแบบนี้นะ หลวงพ่อแฉ่งนะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับพิมพ์เล็บมือ นะครับกุคลองเตยนะกุวัดเงินคลองเตย อายุโอ้โห รุ่นนู่นนะครับสมเด็จโตนะครับ เป็นพระผงคุกลักนะครับนะผงคุกลัก นี่ครับ กุวัดเงินคลองเตยนะครับ กุวัดเงินคลองเตยพิมพ์เล็บมือนะครับนะ ดูง่ายนะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายเบอร์ 36 อันนี้เป็นสมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะ นี่นะครับ นี่หลวงพ่อเงินจำแม่นๆ เลยนะ พิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์นี่นะครับ จะมีลาดำขึ้นแบบนี้นะครับ จะมีลาดำขึ้นแบบนี้นะครับ ใครสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ นะครับ ใครปิดก่อนได้ก่อนครับพี่นะ ปิดก่อนได้ก่อนเลย ส่งฟรีครับ องค์ละ 400 บาทนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ